ว่ามันแค่หยุดพักเพื่อที่จะ เราเติบโตต่อไปแค่นั้นเองครับ อย่าเพิ่งตกใจกันไป
ใช่แล้วก็
แป๊บนึงได้ปะ
พอเรามี
แป๊บนึงได้ปะ
โอเคโอเคโอเค ได้ได้ได้
ลืมเลย เราก็บอกจะบอกว่า ถ้าของนัดเนี่ย ก็ ไม่ต้องกลัวฮะว่าจะ ไม่ได้เจอกันอีกหรือ อะไรก็แล้วแต่นะฮะก็จะบอกว่านัดเนี่ย เกิดมาเพื่อที่เป็นนักดนตรีจริงๆครับ คือตั้งแต่นัด ทำทุกอย่างมาเนี่ย ดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่นัททำได้ดีที่สุด แล้วก็ มาถึงวันนี้แต่ก่อนคือแค่เราแบบเล่นดนตรีเฉยๆแล้วก็มีความสุขแล้วใช่ไหมฮะแต่วันนี้ทุกคนเนี่ย ยอมรับ เสียงกีตาร์ที่นัททำยอมรับสิ่งที่นัทคิดออกมาอะไรเงี้ย นัทจะบอกทุกคนเลยว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ นัทก็ต้องทำเพลงเป็นนักดนตรีต่อไปแน่นอนครับ
นะก็ เชื่อว่าทุกคนนะฮะมีความฝันเป็นของตัวเองนะครับก็ เราก็ต้องรับผิดชอบความฝัน ของเราให้ดีที่สุดนะฮะ แล้วพอ เราพร้อมมี จังหวะแล้วก็ โอกาสทุกอย่าง
ก็จะได้ทำมัน
ใช่ก็เราก็คงจะได้กลับมาเจอกันอีกนะฮะก็เราเชื่อแบบนั้น แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเชื่อเหมือนกับเรานะฮะก็
ใช่
ไม่ว่า เราจะไปทำอะไรกันก็ ขอให้
อันนี้ก็ ต่อตลอด
ฮะ
เขาซึ้งกันอยู่ก็ต่อตลอด
ต่ออะไร ทำไมอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวข่าวจะจบให้ใจเย็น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 
โอเค ฮะ
ก็อย่างที่บอกฮะยังไงก็เดี๋ยวเราได้เจอแน่นอนทั้งซินและนัทเนี่ยก็ยังอยู่ในวงการนี้แน่นอนไม่ไปไหนอยู่แล้วนะฮะ รักทุกคนเหมือนกันครับ แล้วก็สำหรับ งานด้านอื่นๆที่เราสองคนจะไปทำกันเนี่ย มันก็ เป็นสำหรับนัทเองเนี่ยถ้าเป็นงานแสดงหรือเป็นอะไรเงี้ยฮะ มันก็เป็น part หนึ่งที่เราอยากจะลองทำแค่นั้นเองฮะแต่ยังไงเนี่ยดนตรีเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่นัทรักที่สุดครับเพราะว่าดนตรีเนี่ย ทำให้นัทเนี่ย ได้เจอทุกคนได้เชื่อมโยงกับทุกคนครับผม
จบยังไม่รู้เดี๋ยวดู
จบแล้วฮะ
ก็อย่างที่บอกแล้วทุกคนมีความฝันเป็นของตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าใครจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ทำความฝันของตัวเองให้เต็มที่แล้วกันเนาะ ช่วยร้องหน่อย